สวัสดีครับ อยู่กับช่องพากินพาทำ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำอันนี้นะครับ ทุกคน ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะครับ นี่ครับ ทุเรียนเราสั่งมาจากเพจเพจหนึ่งนะครับ มันน่าจะสุกไปนะครับ เพราะว่าผมลองผ่ากินแล้วนะครับ ทุกคน สองลูกนะครับ นี่เราก็จะมาทำข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะครับ นี่ แล้วก็มีนี่นะครับ น้ำกะทิที่ยังไม่คั้นนะครับ มีมะพร้าวนะครับ ทุกคน แล้วก็มีน้ำตาลครึ่งกิโลนะครับ แล้วมีเกลืออีกประมาณ 1 ช้อนนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ ทุกคน นี่ครับ โอเคครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับ เราก็จะไปนึ่งข้าวเหนียวครับ 1 กิโลนะครับ ทุกคน ไปกันเลย เราก็จะมานึ่งข้าวนะครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่ข้าว ใส่ให้หมดนะครับ เสียดายนะครับ เราก็จะปิดไว้นะครับ ทุกคน ระหว่างที่เรารอข้าวสุกนะครับ เดี๋ยวเราไปคั้นน้ำกะทิกันกับปอกทุเรียนกันนะครับ มาครับทุกคน นี่ครับ น้ำใส่เข้าไปหมดเลยนะครับ เราก็จะมาคั้นกะทิก่อนนะครับ ทุกคน โอ้ ควันครับ ควันฟืนครับทุกคน เราก็จะมาคั้นก่อนเลยครับทุกคน แล้วผมล้างมือแล้วนะครับ ทุกคน อย่าลืมล้างมือกันด้วยนะครับ ก่อนจะคั้นกะทิครับ คั้นไปเรื่อยครับ คั้นให้น้ำกะทิมันออกนะครับ ทุกคน นี่ครับ อันนี้ผมก็คั้นเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมตัดตอนคั้นเสร็จเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเทเลยครับ ค่อยๆเทเข้าไปนะครับ เทไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน จนกว่า เพราะเราจะกรองนะครับ ให้กากมันออกนะครับ ทุกคน ตะกอนน่าจะติดนะครับ ต้องเอามือลงไปซาวๆนิดนึงนะครับ ทุกคน ก็เทลงอีกนะครับ เรามาใส่นี้ไว้นะครับ ทุกคนพอเรา กรองนั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะคั้นอีกรอบนึงนะครับ เพื่อเอาหางกะทินะครับ ทุกคน เพื่อมันไม่พอนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะได้น้ำกะทิ ข้นๆอย่างนี้นะครับ ทุกคน เราก็จะมาเทใส่ตรงนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเราจะคั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเพราะว่ามันจะนานเกินนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองปอกทุเรียนกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า นะครับผมก็จะ สับตรงนี้ออกก่อนเลยนะครับทุกคน จะเป็นหรือเปล่าครับมาดูกัน มัน ก็ไม่น่ายากนะครับทุกคน สับไปเลยครับ นี่ก็เขาก็ปาดอย่างนี้เลยใช่ไหม โอเคครับเรามาปอกเริ่มกันใหม่ครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราจะเฉาะไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ ปอกยากเหมือนกันนะครับ มาครับทุกคนต่อครับ นี่เราก็สับอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องผมก็ ไม่เคยปอกนะครับทุเรียนครับครั้งแรกครับทุกคน นี่ครับผมก็ ดูครับทุกคน ก็จะนานๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับทุกคน โอ้เจอรอยมีดผมเข้าไปครับ <laughs> ไม่ไหวเลยครับ ฉับเข้าไป โคตรนานครับกว่าจะได้ออกมาอย่างนี้ครับทุกคนดูครับ มันสุกเกินนะครับเพราะว่าผมสั่งมาเมื่อวานนะครับผมมาทำคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาปอกอีกด้านหนึ่งก่อน หรือเราจะแงะออกดีครับทุกคน แงะออกเลยแล้วกัน ผมว่าไปเจอกันตอนเสร็จเลยครับทุกคน ปอกยากมากครับ โอเคครับทุกคน ผมก็ปอกเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำกะทิข้าวเหนียวมูนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ครับทุกคน นี่ครับ น้ำกะทิเรานะครับ เราก็จะคนก่อนครับ หัวกะทินะครับทุกคน ไม่ใช่หางกะทิครับ หางกะทิอยู่นี่นะครับ อันนี้นะครับคือหางกะทิ แล้วก็ใส่ไปเอาไว้นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับทุกคน นี่ครับ เอาไว้ เหลือไว้ทำน้ำทุเรียนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายนะครับทุกคน เข้าไปครึ่งหนึ่งนะ ใส่เข้าไปครึ่งเดียวก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะหวานเกินไปนะครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง <laughs> อีกนิดนึงนะครับทุกคน ใส่เกลือลงไปตัดหวานนิดนึงนะครับทุกคน แค่นี้พอ อีกนิดนึง คนครับ คนให้เข้ากันนะครับทุกคน ก็สามารถไปทำตามได้นะครับทุกคน ดูครับทุกคน เชฟปายนะครับทุกคน <laughs> มโนไปเองครับว่าเป็นเชฟนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะเข้ากันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาข้าวเหนียวกันนะครับทุกคน นี่น่าจะใกล้สุกแล้วนะครับทุกคน นี่ข้าวเหนียวได้แล้วนะครับ ดูครับ เราก็เอาขึ้นเลยนะครับ แต่เราจะเอาไปใส่น้ำ นี่ครับ เราก็จะมาใส่น้ำกะทินะครับทุกคน คนข้าวเหนียวก่อนนะครับ ดูครับ โอ้โห ร้อนๆเลยครับ เพิ่งขึ้นจากเตาครับเมื่อกี้เลย เราก็จะตักใส่เลยนะครับทุกคน ตักใส่ในนี้เลยนะครับ ที่เราใส่น้ำตาลกับเกลือไว้นะครับ น้ำกะทิเรานะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะ ใส่เข้าไปเลยครับ ทุกคนดูนะครับ ดูเต็มหม้อเลย คนนิดนึงนะครับทุกคน ให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็จะเอาฝาปิดไว้นะครับ ทุกคนให้ข้าวเหนียวมันเซ็ตตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวรอข้าวเหนียวเซ็ตตัวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาทำน้ำกะทิทุเรียนนะครับ ระหว่างที่เรารอไอ้ข้าวเหนียวมูนเซ็ตตัวนะครับ เรามาทำน้ำกะทิทุเรียนกันนะครับ นี่ครับ เราก็มีทุเรียนอยู่ข้างในด้วยนะครับ ทุกคน ดูครับ แล้วก็ปรุง ใส่เกลือเข้าไปนิดนึงครับ ใส่เข้าไปนิดนึง น้ำตาลปี๊บครับ ใส่เข้าไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ น้ำตาลปี๊บ ใส่เข้าไปเลย ใส่น้ำตาลทรายหมดเลยนะครับ ทุกคน ที่เหลือจากอันเมื่อกี้นะครับ ครึ่งโลแบ่งอย่างละครึ่งนะครับ ทุกคน ใส่เข้าไปเลยนะ เราก็จะคนหน่อยนะครับ ทุกคน คนให้น้ำตาลปี๊บมันแตกนะครับ ทุกคนมาดูครับ นี่ครับก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ผมก็บี้เละไปหน่อยนะครับทุเรียนดูครับ เละหมดเลย ถือว่าครับทำครั้งแรกครับทุกคน ก็เราก็ จะเอาขึ้นนะครับคือร้อน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนจัดจานเลยนะครับ ทุกคน องค์ประกอบก็เสร็จทุกหมดทุกอย่างแล้วครับทุกหมดอะไรไม่รู้ดูครับสวยไหมครับดู น้ำกะทินะครับ ก็จะมีทุเรียนด้วยนะครับ ทุกคนนี่ที่เรา เอาไปใส่นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูข้าวเหนียวนะครับ ทุกคน นี่ครับข้าวเหนียวก็เสร็จแล้วผมก็ตักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ดูครับ เราก็จะมาราดเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาราดกันเลยนะครับ มาดูครับ ใส่เข้าไปเลย น้ำกะทิราดเลยนะครับ ก็จะมี ทุเรียน นี่ครับเราก็จะเอาไปข้างๆนี้นะครับ ดูครับทุกคน จัดให้มันสวยนะครับ ไม่สวยไม่เป็นไรก็กินเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเป็นไงครับน่ากินไหมครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่ครับข้าวเหนียว น้ำกะทิทุเรียนนะครับโอ้เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับทุกคนดูครับสวยงาม เราก็จะมาชิมนี่ครับ ที่เรา ใส่ไปในน้ำกะทินะครับ ทุเรียนนะครับเรามาลองชิมกันเลยนะครับ อือหือ นะครับ น้ำข้นมากครับทุกคน ดูครับ แซ่บมากครับ นี่แต่กล้องก็น้ำลายเยิ้มแล้วนะครับทุกคน อันนี้ที่เรา ไม่ได้ใส่เข้าไปด้วยนะครับอันนี้ครับเราจะมาลองชิมกันว่ามันเข้ากันหรือเปล่า ดูครับ อือหือ แซ่บมากครับผมต้องขอ ราดน้ำอันนี้อีกนะครับ ดูครับทุกคน อือหือ น่ากินไหมครับ บอกเลยฉ่ำๆครับทุกคน ดูครับ อือหือ ก็ไม่ได้เอาเม็ดออกนะครับทุกคนดูครับ มากินด้วยกันครับเอาไปลองทำได้นะครับทุกคน อือหือ แบบแซ่บมากครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคนก็มาทำข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าใครชอบก็สามารถไปทำตามได้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน นี่ครับ มาทำให้ทุกคนดู ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย